สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ลุงป้าอาวอานาบาวทั้งผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพรว แล้วก็พวกคนที่ชอบรักในการทำการเกษตรสุผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้ ก็โอ้ยก่อนที่เขาไปชมคลิปก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินนะครับ ดำเนินรายการโดยหนุ่มละน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ตรงไฮทงหน้าตามภาษาเขาโคตรเถ่าประทันแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้ อยู่ขอกงัวครับพี่น้อง ขี่งัวเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งครับ บ่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งบ่ขี่งัว อยู่แต่แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ ขุดบ่ได้ บัดนี้ พอดีผมบ่อยู่บ้านเนาะอาทิตย์หนึ่ง คือว่าได้ไปอบรมพี่น้องอบรมเรื่อง ปศุสัตว์ ต่อไปก็สิ
อบรมหมออาสา
เป็นหมอเป็น อบรมอาสาซะอย่าว่าหมอเถอะ
แต่
อาสาปศุสัตว์ เฮาก็สิได้ซอย แบ่งเบา
เอามาใส่
ภาระของคุณหมอปศุสัตว์อำเภอเฮา
กับงัว
บัดนี้เฮาก็สิได้ใส่ใน ชีวิตประจำวันในงัวของเฮาในคอกของเฮาฟาร์มของเฮา
อืม
แล้วก็ ญาติพี่น้องครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันละแวกแถวนี้ก็สิสามารถซอยเพิ่นได้ที่ไป อบรมเข้านี่ ส่วนหลายเน้นไปทาง ผสมเทียมครับพี่น้อง ผสมเทียม แต่ว่าได้อบรมไปแล้วอาทิตย์หนึ่งก็คือเรียนแต่ทฤษฎีครับปฏิบัติบ่ทันได้ปฏิบัติ คาดว่า อาทิตย์หน้าก็สิได้ปฏิบัติครับพี่น้อง ถ้าพูดภาษาของหมองัวนะพี่น้อง ก็คือจกละฮะเนี่ย จกล้วงจกแล้วก็ล้วงพี่น้อง มันจังสิผสมเทียมได้ บัดนี้ ผลก็คือนี่แหละครับพี่น้องขี้งัวเต็มคอก
มันโลมแฮงงัวมันย่างยาก
มันโลมเขาก็ต้องขุดออกครับพี่น้อง เวลาก็บ่หลาย ก็ต้องรีบทำพอภารกิจเท่าหลายอย่าง
ต้องกลับไปอีก
อาทิตย์หน้าไปอีกครับ อันนี้ก็ต้องเอาขี้งัวออกจากคอกก่อนพี่น้องเพื่อความทำความสะอาด
งัวเจ้าไปไสนี่
ตอนนี้ครับปล่อยงัวออกไปหาแหละเล่มข้างนอกครับพี่น้องออกเล่มนอกคอก ตัวใหญ่ให้กับผูไว้ตัวน้อยให้กับปล่อยเป็นอิสระ
ปล่อยไปเล็มหญ้า หลังจากที่บ่ได้ออกมาเป็นเวลาโดนมาก
งัวเฮาก็ สิอารมณ์ดีเด้อพี่น้อง
ให้เขาไปตากแดดได้เล็มหญ้าพร้อม
ได้ตากแดดแน่ได้ย่างแน่ แล้วแต่สิไป สำหรับงัวน้อยแหละว่าแต่ว่างัวใหญ่เขาผูกไว้ครับพี่น้อง ถ้าบ่ผูกนั้นเละเทะ
อย่ามันไหลส้นงัวน้อย
ส่วนการหูดับตับไปครับ
งัวตัวใหญ่มันบ่ค่อยถูกกัน
อยู่ได้อยู่ใกล้กันกับบ่คุ้นพี่น้องเอ้ย พอหนากันแน่มันหนากันได้อยู่
ดักเขาใส่กันเลย
แต่ถ้าปล่อยนั้นมุนอึดปุ้ย
มีแต่ตัวเก่งๆ
เมื่อนี้ก็เอาฉี่งอออกจากคอกก่อนครับพี่น้องทำความสะอาดก่อน แมงวันก็หลายหลาย เพราะว่าแต่แมงวันและยุงก็หลายครับ คอเขาก็ต้องเห็นมันสะอาดจังหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ เลิกลงไปได้ขี่มันแต่ว่า สิ
บ่แม่นดินเหรอ
บ่แต่สิจงไว้อยู่
ไว้มันเหยียบ
เพราะมันบ่ทันได้
ส่ำนั้นได้อยู่จ้อย
มันบ่เล่นมันแข็งอยู่
ส่ำนั้นได้อยู่
บ่แม่นพื้นดินเด้นี่
พอให้มันย่างง่ายๆสงสารงัว ลงแล้วจมเลยนะ
ติดลมพี่น้องว่าติดลม
เพียงหน้าแข้งพู้นแล้วนะ
นี่แหละที่มาของ ปากเท้าเปื่อย
บ่
โรคของงัว
ถ้ามันแซ่หลายๆมันก็สิเป็นแผลติตีนเปื่อยนะ
อันนี้ที่ได้ไปลำเลียนมาดอกว่า มันขอบ
คันลมหลายมันก็สิ
มันสิ
ตีนงัวมันสิเปื่อยแม่นบ่
เปื่อยแล้วก็สิมีหนอนมีหยังซ่อนไส้อยู่ในนั้นละ
อ๋อสงสารเขาเนาะ เอาแล้วนะ ส้นเฮาลูกเจ้าของนั่นเจหวาน เจหวาน
จำลูกเจ้าของบ่ได้แล้วมันคนละสี
เจหวานคือเจร้ายแต่ไล่ส้นลูกตัวเอง
<laughs> ลูกเจ้าของมันบ่คือเจ้าของเด้เอาไปทำบุญกับถือเขาส้นฮะนี่เอา
ตัวฝุ่นกับส้นตัวหน่อยมา ถ้าบ่ค่าเสือกนี่เรียบร้อย
ถ้าพี่กับสีส้นได้ฮะนี่
มีแต่ตัวเก่งๆค่ะ
สิมาส้นคุ้นหวานได้ฮะนี่
ปล่อยเข้าไปค่ะ เขามีแต่ตัวเก่งๆ
นะครับพี่น้องสำหรับคอกใดที่ขี่หลายๆ ที่สามารถเอาขี่ออกได้ช่วงนี้ก็เอาออกเลยนะครับพี่น้อง
อย่าปล่อยเนาะ
ปล่อยไว้บ่ได้หรอกสงสารงัว
เดี๋ยวมันสิเป็นโรค
ยัง
ย่างยากอีกงัวท้องก็บ่ดีเลยเนาะย่างลมๆเนาะ
บ่ได้แล้ว
มีสิทธิ์แท้งเลยเนาะ
เกิดมีภาวะเครียดอีกเลยจาก งัวที่ว่าสิเป็นสัตว์แม่นบ่ก็บ่เป็นให้
เพราะว่า
เพราะว่ามัน มีความเครียด
เครียด
คอกบ่งามคอกบ่เป็นตาอยู่
มันย่างยาก
พูดได้ภาษาหมอมาหลาย แต่ว่า ถึงแดดอบเอาแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ ถึงแดดสิบ่ออกแต่ว่าอบเอา
ฮ้อนแต่เมื่อวาน
หรือว่าเฮาไปอยู่สบายบ่สบายมาพุ่นนี่
บ่เมื่อวานก็เริ่มฮ้อนแล้ว
เด้ ไปอบรมเด้อพี่น้อง อยู่แต่ในห้องแอร์ครับพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า
เอาคือเห็นเอากระดาษพัดอยู่
อันนั้น แอร์เสีย มัน
ไอ้เสียทำเป็นฮ้อนว่ายังอยู่กลางแดดคืออยู่ได้
<laughs>
เห็น
โอ้ธรรมดาเนาะ
เอากระดาษวีฟุบฟับฟุบฟับอยู่
นักศึกษาอยู่ในห้องแอร์ นักศึกษามีแต่รุ่น
รุ่นเดอะ
ใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นเดอะ
แต่ว่าซุ่มรุ่นน้อยๆเพิ่นก็มีเด้อครับพี่น้องไปที่ไปอบรมนะ
สุขใจ
พวกเด็กน้อยก็มี
สุขใจมาช่วยพ่อเร็ว มาช่วยพ่อทำงานเร็ว อะสุขใจ
เอ้อ นี่พี่น้องมาหอดเลย คุกเข่าให้เลย
คุกเข่าให้เลยคิดฮอดแฮง
โอ้ยแน่นอนขนาดเลยงัวหน่อยงัวเฮาตัวนี้
งัวแสนรู้ มาหาหยังมาหาหญ้าติ
หาเพื่อกิน
มาหากินเฟือง กินหญ้าแล้วก็มากินเฟืองบ่สุขใจ
สุขใจว่าไปไสก็ได้
เบิ่งว่า
เพราะว่าวันนี้มีอิสระเต็มที่
ได้แล่น
โอ้ ก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ถ้าคอกใดบ่สะอาดก็เฮ็ดให้มันสะอาด
ถ้าคอกได้ขี้งัวหลายๆก็เอาออกนั่นเบิ่งมันสิมาซอยบ่นะ
ขี้หลายๆครับ ถ้าสามารถเอาออกได้ก็เอาออกครับพี่น้อง
เจ้ามันสิมาซอยเจ้าบ่นะ มาช่วยให้ยุ่ง
เนี่ย
เพิ่นสิมานอนเล่นหรือเปล่า
ดาวรุ่งครับพี่น้องนี่คือดาวรุ่งประจำคอกของเรา
ดาวรุ่งพุ่งราว
นี่คือสุขใจน้อยเมืองสีส้นดากได้ฮะนะ
<laughs> เห็นว่าสุขใจ
<laughs> นานเห็นบ่
ชอบหยอก
บ่ได้อยู่นำกันเป็น
ข้อยย้านได้นอนอยู่นี่งานนี่
บ่ ได้อยู่นำกันเป็นอาทิตย์พี่น้อง
ทำท่าเหมือนสิหาหม้องนอนแหม
มาข้อเคลียร์เฮาโอ้ นี่แหละอยู่กับงัวก็ต้อง
ทำความคุ้นเคยบ่
ทำความคุ้นเคยกันครับพี่น้อง อยู่กับอันใดเฮาก็ สุขใจกับอันนั้นล่ะ
มาเฮ็ดหยังคือบ่ไปกินหญ้า
บ่กินอิ่มแล้วมั้ง เห็นดอก ขี้งัวสิติดเต็มกีบตีนเขาเลย มาส้นคนเห็นอย่างเดียวไปไปไป
เริ่มมาก่อกวนแล้ว
ไปไปเอาไปข้างนอกไป
ไปกินหญ้ากับพี่ไป
ไปไป ไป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 ข้างนอกไปหาน้องไป ไปบอกง่ายๆไปเร็วๆ ไป
เพิ่นมาดมมันบ่แม่นคอกเพิ่นซั้นแหล้ว
ไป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 หาน้องพุ่นพุ่นเห็นบ่น้องอยู่ข้างล่างพุ่นไป
กลิ่นมันแปลกๆหรือเปล่า
พุ่นเห็นบ่น้องอยู่น่ะ
เข้าผิดคอกเลย
ไป
สิบ่ได้เฮ็ดงานเดะถ้าเขามาจุนจ้าน
ไปไป
อย่ามาจุนจ้านไอ้สุขใจ
คนจะทำงานนะ เบิ่งมันขี่เล่นเต็มไปหมด
ก็งัวบ่ได้ออกคอกเนาะมันก็ขี้เหี่ยวใส่มันก็แฉะอยู่นี่แหล้ว บ่ได้ปล่อยจักเทื่อ
ไปแล้วเห็นบ่ <laughs> บอกได้ครับพี่น้องบอกได้
เหมือนสิรู้ความ
ไปใส่มาที่ว่าที่มาถามที่พี่น้อง ไปใส่มาก็ไปเห็นหนาเป็นอาทิตย์แล้ว อ่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไป เฮ็ดได้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง แต่ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วพุ่นล่ะครับพี่น้องทั้งหมดทั้ง4ของนี่กะว่าสิให้มันแล้วภายในมื้อนี้
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ก็ศาลาก็บ่มีหยังหลายแล้วครับพี่น้องก็แค่ว่า
บอกให้ฟัง
เฮาเฮ็ดให้ของมันสะอาด โรคไอ้งัวเฮาก็สิปราศจากโรคอาทิเช่นโรคเท้าเปื่อยปากเปื่อย จังซี่ นี่คือสาเหตุหลักแล้วก็พยาธินำได้พี่น้องพยาธิชอนไชนำได้ หนาๆจังซี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ